เห็นกบไหมคะ มันเสี่ยงที่โทรศัพท์จะตกน้ำเหลือเกิน เห็นไหมคะ นี่ค่ะ โอ้โห
อ่าหนูคิดถึงกบ
โอ้โห เดี๋ยวขยายให้ดูนะคะ โอ้ย
อันยู
ซ่อนอยู่หลายสิบตัวมากค่ะ ตามกอ แดดส่อง
สวัสดี อะไรอย่ากระโดดนะ
นู่น โอ้ เต็มเลย ตลาดน้ำขวัญเรียมนะคะ ผักตบชวาที่กบและเต่าเขาอาศัยอยู่ เยอะค่ะ หลายตัวค่ะ หลายสิบค่ะ
ฮัลโหลเปา
อาจจะเกินก็ได้ที่ตาเรามองไม่เห็น บรรยากาศของตลาดน้ำขวัญเรียมนะคะ
ดูดิ
วันนี้มาบ่ายแล้วค่ะ ค่อนข้างเงียบ
มารับนมโรงเรียนค่ะ
มารับนมโรงเรียนค่ะ แต่ก็
มาดูก่อนค่ะ
โรงเรียนอยู่ใกล้ตลาดน้ำขวัญเรียม ก็เลยแวะ มาชมบรรยากาศนิดนึง ก่อนที่จะไปรับนมค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องขนมนะคะ ก็หน้าใหญ่จัง แล้วก็ม
นี่เดี๋ยวีพาไปได้ตอน
นกฟลามิงโก้ค่ะ
ตอนนี้ก็ตีสูงมากเลย
ช่วงนี้เป็นโควิดกลับมาระบาด คนก็จะน้อยลงหน่อยนึง น้อยลงเยอะอยู่ค่ะ